ก็ ไม่ได้อัด มาหลายวันนะพี่น้อง ช่วงนี้ ต้องเอาเวลาไป กำจัดโควิด นอกจากอยู่บ้านแล้ว พี่ ยังทำสมาธิ ทั้งวันทั้งคืน เพื่อที่จะ เอาชนะ โควิดให้ได้ วันนี้ พี่ก็มาเล่าประโยชน์ของการตากแดด วันนี้พี่ เดินไป กินกาแฟอเมซอน เหมือนปกติพี่น้อง ทุกวัน เพื่อที่จะตากแดด อย่างที่พี่เคยเล่าให้ฟังว่า ฝรั่งเนี่ย อุตส่าห์บินมาจากเมืองนอก มาเพื่อตากแดด เมื่อปีที่แล้วพี่ไปภูเก็ต ก็เห็น ฝรั่งเต็มเลยพี่น้อง ตากแดด ตอนเที่ยงเที่ยง ก็ประมาณนี้ เพราะว่า เหมือนกับว่าเขาจะรู้ว่า ตากแดดตอนเที่ยงเนี่ย มันได้ประโยชน์อย่างไรพี่น้อง อย่างแรกก็คือ การที่ เราเนี่ย ไม่เป็นโควิดนะพี่น้อง ซึ่ง เมื่อเป็นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย วันนี้ พี่ก็ เห็นผู้ชาย ไอ เดินกลางร่ม ก็นึกว่าเออเขาคงไม่รู้บ้างพี่น้องเพราะเมื่อก่อนเนี่ย พี่ก็ได้รับ เรื่องการปลูกฝัง เรื่องการตากแดดว่าอย่าโดนแดดมาก เดี๋ยวจะเป็นไข้ แต่ที่จริงแล้ว การตากแดดเนี่ย ก็เหมือนการ ชาร์จ แบตเตอรี่มือถือเนี่ยพี่น้อง เวลาชาร์จเต็มแล้ว เราก็ ไม่ต้องชาร์จต่อ แต่ว่า มือถือเนี่ยอย่าง ร่างกายเรา มันก็ชาร์จเท่าไหร่ ก็ไม่เต็มพี่น้อง แต่ให้สังเกตว่า เวลาที่ เรานอนอยู่เนี่ยพี่น้อง ตัวเราก็ จะร้อนเผาๆ ไป ทั่วทั้งตัว นั่นแหละ มีธาตุไฟ ออกมาแล้ว และเมื่อมีธาตุไฟออกมา นั่นก็หมายความว่า มีภูมิต้านทาน โควิด อยู่ในตัวแล้ว นั่นเอง เพราะฉะนั้น บางคน เวลาไปตรวจเนี่ย ก็จะพบแต่ชากซากเชื้อ นั่นก็แปลว่าเขามีภูมิต้านทานโควิดแล้ว เพราะเชื้อนั้น ตายหมดแล้ว เอา เรียกว่าเอาเกล็ดเลือดเอาเลือดของเขาเหล่านั้นเนี่ย ไปสร้างเป็นวัคซีน ป้องกัน โรคโควิดได้ แต่อันเนี้ย มันต้องเกี่ยวกับกรุ๊ปเลือดด้วยว่า เรากับเขากรุ๊ปเลือดเดียวกันไหม ถ้าไม่เดียวกันเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกพี่น้อง เพราะฉะนั้น เราก็ต้องตรวจเลือดอย่างพี่เนี่ย พี่ก็จำไม่ได้และพี่น้องว่าพี่เนี่ย มีเลือดกรุ๊ปอะไรพี่น้อง จริงๆในบัตรประชาชนพี่น้อง ก็ได้ระบุและพี่น้องว่าเออ เราเนี่ย นับถือ ศาสนาอะไร กรุ๊ปเลือดอะไร ในบัตรประชาชนจะ ระบุไว้หมด แต่ของพี่ ไม่มีกรุ๊ปเลือดพี่น้องเพราะว่าจำไม่ได้ ก็เลยไม่ได้แจ้งไป เพราะ ถ้าแจ้งไปผิดปุ๊บ เวลาที่ เราเข้าโรงพยาบาลนะพี่น้อง แล้วก็ต้องเจาะเลือด เขาก็เออ เรากรุ๊ป เอ ใช่ไหมอ้าวเอา เอ เอา เอ มาให้เลยปรากฏว่า เราไม่ใช่กรุ๊ป เอ เดือดร้อนหมออีกพี่น้อง เพราะฉะนั้น ก็ให้หมอเขาตรวจไป เจาะเลือดไปปุ๊บหมอเขาจะตรวจเลยว่า เลือดเราเนี่ยเป็นกรุ๊ปอะไร อย่างพี่ไปผ่าตัดขาในพี่น้อง เสียเลือดเยอะ หมอเขาก็ต้องให้เลือด ก็ไม่เห็นเป็นอะไร นั่นก็เป็นเพราะว่าหมอเขา ตรวจเลือดพี่แล้วว่ากรุ๊ปอะไร ที่จริง พี่ก็ น่าจะถามหมอมานะพี่น้อง แต่ก็ลืม ก็ วันนี้ ก็คงจะไม่ได้ยินที่ไหนหรอกพี่น้อง ตากแดดป้องกันโควิด ก็ได้ยินมาจากพี่นี่แหละพี่น้อง เป็นคนที่ พูดออกมา ในตอนที่โควิด กำลังระบาดรอบสอง เพราะฉะนั้น ป้องกัน ง่ายกว่าการรักษา เวลาเป็นแล้ว รักษาเนี่ย มันต้องมี ค่าใช้จ่าย แต่ถ้าป้องกันไว้ก่อนเนี่ยพี่น้อง เราก็จะได้สบาย เดินไปไหน อยู่แถวๆบ้านเนี่ยพี่น้อง ก็ใส่หน้ากากผ้า ก็ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ พอไปข้างนอกอย่างวันที่ยี่สิบ มกราคมนี่พี่น้อง ก็ต้องใช้หน้ากากอนามัย ที่เป็นอันสีขาวๆแทนหน้ากากผ้าเพราะว่าอันนี้จะไปไกลแล้วพี่น้อง ไปถึงนู่น โรงพยาบาลราชวิถี ก็ไปตรวจเรื่องเบาหวานนี่พี่น้อง ก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น ผู้ชายเนี่ย วันนี้พี่เห็น เขาก็เดิน ถือร่มตากแดดเพราะว่าเขาคิดว่า อย่างน้อยๆที่สุดเนี่ย แดดจ้าๆแรงๆเนี่ย ก็ ถ้าโดนเข้าไป ก็จะเป็นมะเร็ง ซึ่งจริงๆแล้ว ธรรมชาติร่างกายก็จะผลิต เม็ดสีเมลานินนะพี่น้อง ถ้าคนที่ผิวคล้ำมากๆแสดงว่า ตากแดดเยอะ อันนั้นนะพี่น้อง จะป้องกันไม่ให้เป็น มะเร็งแดด อย่างฝรั่ง ผิวขาวเพราะว่า ต่างประเทศเมืองนอกไม่มีแดดเหมือนเมืองไทย และทีนี้คนไทยเราเนี่ยอยากที่จะ เป็นเหมือนฝรั่ง โอ้โหฝรั่งเนี่ยผิวขาวกันทั้งนั้นเลยพี่น้อง แต่จริงๆแล้ว ผิวคล้ำเนี่ย ดีกว่า ป้องกันมะเร็งผิวหนังได้ด้วย ธรรมชาติเนี่ยเขาออกแบบมาให้ดีอยู่แล้ว คือเราเนี่ยชอบไปตามฝรั่งกันเยอะ อย่าง ผู้ร่วมงานพี่เนี่ย เขาก็อยากผิวขาว แต่ว่า ปรากฏว่า เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผิวคล้ำเนี่ย โดนแดดมากๆเนี่ย ดีกว่า เพราะโดนแดดมากๆพี่อธิบายไปแล้วว่า จะเป็นการสะสม ธาตุไฟ เวลาที่ เรานอนเนี่ย จะมีไอร้อนออกมา นั่นแหละธาตุไฟ ทำงานแล้ว ระบบภูมิคุ้มกัน เวลาเชื้อโควิดเข้าไปในร่าง ก็จะโอ้ยอยู่ไม่ได้ร้อนร้อนโอ้ยร้อนออกไปข้างนอกดีกว่านี่พี่น้อง เราก็ เรียกว่า ติดป้ายไม่ต้อนรับโควิดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พอเชื้อเข้าไปในร่างอุ้ยร้อนอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้มันก็ออกจากร่างไป ใครได้ประโยชน์ เราไอ้พี่น้อง เรานี่แหละผู้ได้ประโยชน์ ไม่เป็นโควิดพี่น้อง หรือแม้แต่เชื้อหวัดอย่างอื่นก็ตามเถอะพี่น้อง เราก็ป้องกันได้หมด มีเชื้ออะไรเข้ามา นั่นแหละพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่ง ที่พี่สังเกตตัวเอง ไหนๆก็เล่าแล้ว ก็เล่าเรื่องน้ำมูกด้วย พอถึงตอนเย็นปุ๊บ ก็จะมี น้ำมูกออกมาหลังอาบน้ำเสร็จ นั่นก็เป็นการเอาเชื้อโรคออกจากร่างกายอีกต่อหนึ่งพี่น้อง เราก็จะ ไม่เป็นโรค ก็อยู่อย่างสบายๆ แต่ว่า เราก็ไม่ประมาทถึงกับว่า จะไม่ใส่หน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย เลยเมื่อเราออกไปข้างนอกเพราะอย่างน้อยๆ ออกไปแล้วปุ๊บ เซเว่นเขาก็ไม่เข้า พี่น้อง เซเว่นไม่ให้เข้าอเมซอนเขาก็พนักงานเขาก็รังเกียจนะพี่น้องเวลาที่ เราไม่ได้ใส่หน้ากากนะพี่น้องเพราะฉะนั้น ก็ต้องใส่ อ่า ยิ่งเวลาขึ้นรถเมล์พี่น้อง พนักงานเขาก็จะ เรียกว่า พอเขามาดูเสร็จแล้วเขาก็ถ้าเราไม่มีหน้ากาก ซึ่งไอ้หน้ากากไอ้เรียกว่าที่เป็นหน้ากาก อนามัยจริงๆเนี่ย มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ไอ้หูคล้องมันอะ ไม่ค่อยทน ขาดง่าย พอขาดแล้ว เราก็ไม่มีหน้ากากใส่ เขาก็จะ เอา หน้ากาก ผ้าของเขา มาอุทิศให้พี่อันหนึ่ง ซึ่งพี่เคยเจอและพี่น้อง เพราะฉะนั้น อันนี้ก็ เล่า สรุปแล้วก็คือ การตากแดดเนี่ย ยิ่งแดดแรง อย่างพี่เนี่ย พอ ตอนข่าวจบเที่ยงครึ่ง พี่ก็เดินมาแล้ว โอ้รับแดดดีมากเลยพี่น้อง ยกเว้นเมื่อวาน ที่แดดไม่ออก แต่มาวันเนี้ยแดดออก พี่ก็ เดินไปปุ๊บ พอ ไปวัด อุณหภูมิครั้งแรก สามสิบหกจุดแปด สามสิบหกจุดเก้า ก็ตกใจเลยพี่น้องว่าทำไมอุณหภูมิสูงจัง แต่พอ คอยหลังไป ได้แป๊บเดียว เดินเข้าที่ร่ม สักประมาณ สี่ห้า นาทีก็ตกมาเหลือ สามสิบหกจุดหนึ่ง ประมาณนี้พี่น้อง อุณหภูมิเนี่ย มันก็ไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ที่เซเว่นเขาจะ ประกาศว่าถ้าคนที่อุณหภูมิเกินจากเนี้ยเขาจะไม่เข้า เพราะฉะนั้น อย่างพี่เนี่ย เดินเข้าไปปุ๊บพนักงานก็จะเตือนเลยว่า อย่าลืม สแกนไทยชนะ อย่าลืมวัดอุณหภูมิ นะพี่นะคะ พวกผู้หญิงเขาก็ประกาศแบบเนี้ย แต่บางคนพอเดินเข้ามาปุ๊บ แต่ไม่ใช่อย่างพี่อ่ะพี่น้อง บางคนก็รวมทั้งพี่ด้วย บางทีพี่ก็ลืม ลืมวัดอุณหภูมิ ฮ่า พอลืมวัดอุณหภูมิเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ซื้อของ พอ แก้เก้อก็คือวัดหลังจากซื้อของพี่น้อง แล้วก็นึกในใจอุ้ยขอโทษนะพี่น้อง พอดี ลืมวัดอันนี้คิดในใจพี่น้อง ก็เรียกว่าเป็นการแก้เก้ออย่างหนึ่ง เออ เพราะฉะนั้น อย่างชาวไร่ชาวนาเนี่ยพี่น้อง ถ้าเขาตากแดด ถึงแม้ว่าจะเอางอบคลุมหัว แต่ร่างกายส่วนอื่นเนี่ย ยังโดนแดดอยู่ ก็พอชดเชยไปได้พี่น้อง แต่ที่จริงแล้ว เวลาออกไปตากแดดนี่พี่น้อง ไม่ต้องสวมงอบสวมสวมหมวก แล้วก็ เปิดไปเลยพี่น้อง ยิ่งพี่เนี่ยไว้ผมสั้นแบบนี้ เวลาแดดมา ก็โดนหัวโดนหน้าเต็มๆ อันนี้ก็เป็นอีกประโยชน์หนึ่งของการตัดผมสั้น เพราะฉะนั้น ทุกอย่าง ทำไปเนี่ย มันก็ต้องมีประโยชน์ทั้งนั้น อ่ะ วันนี้พี่ก็ขอบรรยายไว้ แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ